WXY
วอหยินเหรอ
วอยินน่าจะเป็นวอ X ยินอะไรอย่างเงี้ย
แต่ชื่อไทยหยิ่นวอร์นะ
ก็นั่นแหละกูก็งงอะรายการชื่อ WXY
เพราะว่า W มันมาก่อน Y
ก็งง WXYZ
เออ
สวัสดีค่ะพวกเราเพื่อนข้างบ้าน
สวัสดีค่ะเพื่อนข้างบ้าน
โอเคตอนนี้เราจะมา reaction สำหรับแฟน
W
อ่ะมา
พูดดิ
อ่ะสำหรับแฟนๆน้องหยิ่นวอร์นะคะก็คือรายการ WXY อันนี้เรามาดูที่
หยินวอ W X Y
EP 6
หยิ่นวอร์เผ็ดนี้แพ้ไม่ได้โจ๊ะโจ๊ะ
โจ๊ะโจ๊ะพี่อะเลือก EP นี้เพราะว่า1ล่าสุด <laughs> 2คือร้านเนี้ยเขาชื่อร้านส้มตำน้องรีจอยซึ่งเขาดังมากเขาจะทำแบบ
รีจอยคือใคร
คือลูกสาวของลุงคนนี้
อ๋อ ก็เลยชื่อว่าส้มตำลงรีจอย
ใช่แล้วโจ๊ะโจ๊ะอะมาจากคนตำคนนี้เวลาเขาตำจะพูดว่าโจ๊ะโจ๊ะแล้วพูดดังๆ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วร้านเขาเอกลักษณ์ก็คือส้มตำยำหรืออะไรทุกอย่างเผ็ดมากมึงไม่ต้องกินส้มตำมึงคือกินตำพริกอะ
อ่ะแล้วเขาก็คือสั่งไม่ได้
แล้วก็คือไม่ได้จะบอกว่า
กำหนดกฎเกณฑ์อะไรไม่ได้เผ็ดน้อยไม่ได้
ถ้าไปถึงแล้วบอกว่าปูปลาร้าพริก1เม็ดมึงออกจากร้านไปจ้ะเขาไล่
เหรอ
ออกจากร้านไปเลยจ้ะ
เขาจะตามใจเขาเหรอ
ใช่ก็คือมาก็ต้องกินเผ็ดกินไม่ได้ก็ต้องกินเพราะว่ามาแล้วแล้วทุกคนที่มาก็ต้องรับรู้ว่าที่นี่เผ็ดมาก ร้านนี้คือดังแล้วก็ยูทูบเบอร์ไปกันเยอะมาก
อืม
พี่เฟิร์นอาจจะไม่รู้จักแต่พี่รู้จักเพราะพี่ก็ชอบดูอะไร
แล้วอยู่ก็ไปกินก็เผ็ดเผ็ดอย่างนี้
ใช่ใช่ก็คือไปโชว์ความเผ็ดอะมึง
นะ
<laughs> น้ำหูน้ำตาขี้มูกขี้มูกอะไรอย่างเงี้ยอ่ะโอเคแล้วน่าจะมีการแข่งขันกันเพราะว่าเผ็ดนี้แพ้ไม่ได้
เออ โอเค
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูรายการนี้กันเลยนะคะไปเลย
ค่ะ
แล้วที่ว่าไม่เมาไม่ขายนี่จริงไหม
น่ารักจัง
ว่า
วอใช่ไหมเสื้อขาว
ขอส้มตำพริกเม็ดเดียวได้ไหม
ใช่ แต่ว่า
โอ้ยพีกอ่ะ
ก็นั่นน่ะ
พี่เขาตักมัน
โอ้พี่สั่งอะไร
พี่เขาตัก
โอ้
โอ้ย
หนึ่งสองสาม
ว้าย
โจ๊ะ โจ๊ะโจ๊ะ อ๋อเผ็ด
นี่แหละครับ
คนนี้คือชื่อ
นี่แหละครับ ถ้างั้นเรามาเปิดรายการแบบ เงียบๆดีกว่าสวัสดีครับวันนี้
คือดุจนเราไม่กล้าที่จะพูด
เราไม่กล้าพูดอะไร
อะไรเลยจริงๆเลยครับผม
มาพบกับรายการ W
X
Y ครับผม
Y ครับ
intro มา
น่ารักว่ะ เหมือนจะตลก แค่เราทำ intro อย่างนี้บ้างไหม ทำ intro ใหม่
มีปัญญา
หางานให้มึง
ได้บัตรคิวหรือยัง6:30อ่ะฮะ ก็ไปจอด
ล้อเลียน เขาอ่ะ พี่ครับเขายังไม่ได้บัตรคิวเลยครับ นะ
มาเอาบัตรคิว
ไป ใช่ครับ
เออ
อ๋อ
ครับ
จะเล่นอะไร
ขอบัตรคิวหน่อยครับ
มีเบอร์
เบอร์ศูนย์
อุ้ย
คนหล่อๆนี่ต้องให้เบอร์
อุ้ย
เนี่ยเหรอรีจอยเหรอ
เออ
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอุ้ยคนแรกของร้านมาเบอร์ 00
แต่เขาว่าไก่ย่างร้านนี้อร่อยมาก
กินแค่ไก่ย่างก็คงไม่มี
เอาจริงๆไม่กล้าพูดเลย
ใช่
พริกมั้ง
กลัว
ถ้าเราไปก็คงกินได้แค่ไก่ย่าง
แมวเหรอ
แล้วนางก็จะจิบ
โอ้ยตายแล้ว
เอาอยู่ที่ร้าน
แล้วนางก็จะจิบตลอดนะคุณลุงเนี่ย
น้องรีจอยนะครับ
จีบอะไร
เห็นเขาว่าเป็นร้านส้มตำที่
จิบอะไรล่ะ
เหรอ
ว่าเผ็ด จัดๆไม่เผ็ดไม่ขาย
ก็เลยโจ๊ะโจ๊ะ
โจโจ
ฮะ
เดี๋ยววันนี้มาลองดูให้ลุงเขาทำไม่เผ็ดแบบลุงผมขอแบบพริกเม็ดเดียวสรุปว่าพวกมึงกลับไป <laughs> ไม่ต้อง
เออน่ารัก
เอาปกติเวลามากินร้านส้มตำแซ่บๆเนี่ยต้องสั่งเมนูอะไรเป็นอันดับแรก
โอ้ย ถ้ามาร้านส้มตำนะโอ้ยทีเด็ดเลย
แกงไตปลา
น้ำเงี้ยว
อะไรอีกเอาอีก
ข้าวซอยไก่น้ำพริกอ่อง
อุ้ย
ใช่ผมชอบมาก
น่าสนใจน่าสนใจ
พูดอย่างกับเป็นคนเหนือ
มาร้านส้มตำเนี่ยคุณกินอะไรบ้าง
ปกติจะชอบเลยนะชอบกินตำโคราชเป็นชีวิตจิตใจ
ผมชอบกินอันนี้ตำซั่ว ที่มันจะใส่ขนมจีนด้วยใช่ไหม
เฮ้ยใส่แตงกวา
เราเหรอ
เฮ้ย
เราเหรอ
แล้วพี่อะปกติกินส้มตำใส่พริกกี่เม็ด
พริกกี่เม็ดเหรอไม่ได้นับแต่ว่ามาตรฐานเนี่ย
ผมเป็นหนึ่งคนที่เวลากินเผ็ดแล้วนะครับ ขี้มูกนี่แบบ ไหลเป็นน้ำตกเลยเดี๋ยวรอดูนะรอดูในจริง
มันคือท็อปปิ้ง
มันคือท็อปปิ้งมันคือท็อปปิ้งมันคือท็อปปิ้ง
งั้นวันนี้ เรามาแข่งกินเผ็ดกัน
มันไม่ไหว
เมื่อกี้เห็นในแบบ
เห็นแล้วก็คือไม่ไหวอ่ะ
ใครกินน้ำก่อนแพ้
กูไหว้พระรอเลย
กินน้ำก่อนแพ้ว่ะ
ขอให้ลูก กินเผ็ดได้ด้วย
แต่ quest วันนี้นะครับจะไป request ใส่พริก1เม็ด ไปชมด้วยใครต้องเป็นคนพูดแพ้ต้องพูดขอส้มตำพริก1เม็ดได้ไหมครับ
มา1 2 3 4 ฮะ
มาสองคนฮะมาสองคน
มา2 คนครับ
ไม่ใช่มาทั้งหมดเลย
7 7 7ครับ7 7ครับ
เดี๋ยวเขาก็จะเหวี่ยงเหวี่ยงอะไรอย่างเงี้ย
เอาละครับเดี๋ยวเราจะ เข้าไปสอบถามนะครับว่าที่มาที่ไปของร้าน Rejoice เนี่ยเป็นยังไงให้ไอหยินนำไปก่อนเลยครับ
ครับ
โอ้ยอยากกินไก่โอ้ยอยากกินหมู
สวัสดีครับเจ๊
โอ้ย
เราจะมาถามคุณพ่อนะครับว่า
อันนี้ชูรสมาไม่ใช่เนาะ
เอาตาชิมได้
เจ๊ว่าเขาใส่ชูรสอีก
อ๋อ
น้ำตาล
โอ้โหนี่ใช้พริกเยอะมากปกติใช้หมดเลยไหมครับวันเดียว
อ๋อเขาตำเหมือน
แล้วที่ว่าไม่เมาไม่ขายนี่จริงไหม
ตำน้ำแยกหรือเปล่าแล้วไป
ชิมไหมล่ะ ชิมไหม
หรือตำน้ำเหรอ
แล้วถ้าวันนี้รายการเราขอพิเศษอย่างหนึ่งได้ไหมครับ
แบบ
ขอส้มตำพริกเม็ดเดียวได้ไหม
ทำ
เขาไม่ขายหรอกเขาจะด่ามึงโจ๊ะไปเลย
เขาจะด่ามึงโจ้โจ้
ถ้างั้นผมใส่แบบพริกเยอะก็ได้แต่เป็นพริกหยวกได้ไหม
เฮ้ย เดี๋ยวเจอ
พริก เยอะ
อ่ะเชิญมอบที่ให้เดี๋ยวเจอ
เหมือนลองของอะ
แต่มีคนเคยมาแบบลองดีกับพ่อไหมว่าไม่เห็นเผ็ดเลย
ไม่มีมีแต่คนร้องไห้ไป
ไม่มี ร้องไห้
อุ้ยมีแต่คนร้องไห้
ร้องไห้กลับไปเลย
งั้นเดี๋ยววันนี้คนที่ร้องไห้ต้องเป็นพ่อ
อยากเห็นอะ
เฮ้ย พ่อดูหน้าพวกผมเนี่ยเหมาะกับตำอะไรที่สุด
จะตีกูกลัวกินไม่ได้เนี่ย กูว่าบอกพวกมึงเลย
ใช่เพราะเมื่อกี้ก่อนเข้าคลิปอะหน้าอย่างนี้กินเผ็ดได้เหรอวะ พูดเหรอวะ
พ่อ เกมในวันนี้เนี่ยพวกเราเนี่ยจะแข่งกินเผ็ด
ไม่ไหวอะแค่เห็น ก็เผ็ดแล้วอะ
แล้วใครกินเผ็ดแล้วไม่กินน้ำก่อนเนี่ยคนนั้นชนะพ่อว่าใครจะชนะ ดูจากหน้าแล้ว
คนนู้นดีกว่าวะ
เอาแล้วเดี๋ยวพ่อได้รู้
ถูกชะตาโจ้โอ้ย โอเคฮะเดี๋ยวพวกผมสองคนรอพ่อมาป้อนนะครับผม
ได้ครับ
รอตรงนี้จะไปรอที่อื่นไม่ได้
ตะโกนด้วยดิ
ตะโกน
เจอไม่พอเอาอีกเจอ
เจอ
โอ้ยเฟิร์น
ดูที่เขาตักมัน
กลัว
ดูที่เขาตัก
คือกูเหม็นเขียวเลยอะกูเผ็ดแล้วมันไอ
เจอ พูดมาเลยพูดมา
เคี้ยวไปมันจะพริกเลยอ่ะ
อืม
หนึ่งสองสามเจอ
คือแสบปากเลยอะมันแบบถ้ามันโดนขอบปากอะ
โอ้โหคันหัว
ผมสัมผัสได้ถึงพริกที่ไหลลงไปแล้วตอนนี้มันไหลอยู่ตรงนี้
คัน ได้ เยี่ยมมากครับพ่อ
โจ
อันนี้แค่คำเดียวนะมึง
มามึงเรียนชื่อมาเลย ไป
อือเฟิร์นโอ้โห
ตอนนี้ก็อาหารอยู่ตรงหน้าแล้วครับเป็นไง
ครับ รู้สึกถึงมหากรรมพริกนะฮะคือไม่
หมดนี้ก็น่าจะเป็นพริกทั้งชีวิตที่เคยกินมา
ทั้งชีวิตผมรู้สึกว่าผมไม่เคยกินพริกเยอะขนาดนี้
เออกูเห็นด้วย
มาแต่ว่าเมื่อเป็นเกมรายการแข่งการแข่งขันก็คือการแข่งขัน
ใครกินน้ำก่อนแพ้วะ
4 3 2ไปค่ะ
เอาอะไรก่อน
หอยแล้วว่าหอยนางรมของโปรด
โอ้ยป้อนกันด้วยอ่ะ
ช้อนต่อช้อน ว้าว อันนี้นะส้มตำเทคนิคของผมก็คือ
ได้
โอ้โห
ใช้ธรรมะมายึดเหนี่ยวจิตใจ
ใช่ทำไม
เนี่ยผมเห็นพี่ผมป่ะ
มาดิ
ว่าช่วยไม่ได้
โอ้ my god
เฮ้ยเขากินคำใหญ่มาก
โอ้มันกินจริงจังมากเลยอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ความเผ็ดนะมันก็คือความเจ็บปวดถ้าเกิดเราคิดได้เราก็จะรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติของชีวิต
เออ กูอยากเห็นอุ้ยแล้วเหงื่อออกเหงื่อมาแล้วอ่ะ
หยุดกินไม่ได้
กินไก่ไม่ได้หรอ
ก็นั่นน่ะ
ทิชชู่หรือข้าว
เอา เอา คือมันเผ็ดรอบปากใช่ไหมก็แล้วข้าวเหนียวจ้ำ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 แล้วก็ให้กิน เหมือนเอาข้าวเหนียวจ้ำเลยน้ำส้มตำเลยอ่ะโอ้ยตลกว่ะ นี่โคตรตลกอ่ะ
โอ้ยเสียแล้ว
หยุดกินไม่ได้
ไปดูเอาข้าวเหนียวจ้ำเอาข้าวเหนียวจ้ำจ้ำจ้ำแล้วก็กิน ตลกอ่ะ
เดี๋ยวหมูไป
โอ้นี่ไงโอ้แต่หมูก็มี โอ้ยกูแสบปากแทน
อย่าหยุด
และแล้วก็ บรรลุธรรมเหรอลูก
ใช้ธรรมะช่วย
โอ้ยสงสาร
ถ้าไม่ไหวก็ไปกินน้ำ
นี่
ไปอย่าหยุดดิอย่าหยุด
ผมยังกินไม่หยุดเลยเนี่ย
ทีมงานจิตใจทำด้วยอะไรวะ
อืม
อย่าหยุดดิอย่าหยุดดิว่ะ โอ๊ย โอ้ยแล้วกินน้ำซุปร้อนๆมึงร้อนๆเผ็ดๆอ่ะ
พร้อมกันหนึ่งสองสาม
โอ้ยสงสารน่ะ
น้ำตรงหน้าที่เห็นคือน้ำซุปเท่านั้นน้ำซุปเท่านั้น พูดถึงก็มาเลยดีกว่า
โจ๊ะโจ๊ะ
มันยังไง
น้ำที่ผมจะกินเนี่ยมีแต่น้ำปลาร้าเท่านั้น
กูเผ็ดแทน น้ำปลาร้า
คำเดียวตอนนี้ที่อยากจะพูดคือคำว่า
คำว่ารัก
ไม่เผ็ดเท่าไหร่เลยพ่อ
กูชนะแล้ววันนี้ ไอ้สู้ไอ้สู้ไอ้สู้ดัง
นี่ไอเสือดำสู้ๆป่ะ
พริกแท้ปะเนี่ยเอาพริกแท้มาตำปะเนี่ย
เราก็นึกว่าพริกหยวก
กินไปนึกว่าพริกหยวก
ปากดีว่ะ
ว้าว โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยมึงสงสารน่ะ
ขอหมดจานนั้นหนึ่งจานค่ะ
โอ้โห
เหงื่อ ปาก
มาดิวะ
โอ้โหมึงดู ปากแดงหมดแล้วอ่ะนั่น เปียกหมดแล้วอ่ะ
เอาปลาร้าก่อนเอาปลาร้า
แล้ว โอ้ย
กูเอ็นดูอ่ะ
ไปหมูไปให้มันจบ
ทำไมความอดทนเก่งจังวะ
ยังไงมันยังไงมันที่
พูดเห็นน้ำตาลูกผู้ชายนี่หรือเปล่า
อะไรอยู่
ตาจริงอยู่ โอ้ย
มึงจะแพ้นะมึง
ให้หมดจาน
แล้วมึงจะแพ้นะมึง
ไม่แพ้ไม่แพ้อยู่แล้ว
มึงแพ้มึงมีเรื่องนะ
อย่าแพ้
คือมันความเจ็บปวดมันคือ
ถ้ายอมแพ้กูเสีย
เรื่องธรรมดา อุ้ยมีป้อน
ชอบชอบ
ตลกอ่ะ
บอกมันจะเป็นคนชอบพูดอะไรอย่างงี้นะ
จานนั้นหนึ่งจาน
เออ พูดแบบปรัชญาแบบแปลกๆอะมึงที่แบบคนเข้าใจยากๆอะวอมจะเป็นคนอย่างนี้
ขอหมดจานนั้นหนึ่งจานค่ะ
อ๋อย พอแล้วไหมอ่ะทีมงานใจร้ายจัง
ไหวไหมน้อง
ฮะ สบาย
โอ้ยมันตักไปมีแต่พริกวะ
มันไม่ไหวแล้วมันควบคุมอะไรร่างกายไม่ได้สักอย่างแล้วตอนเนี้ย โอ้ยสุดยอดอ่ะ ดูดิโอ้ย
มันกินได้แล้วตอนนี้กินน้ำได้แล้วกินเลยกินน้ำหน่อย
ใส่ไม่ได้จนกว่าจะหมด
น้ำที่ผมจะกินมีน้ำเดียวก็คือน้ำซุปอันนี้
แล้วตอนนี้ทีมงานว่ากินน้ำได้แล้วไม่กล้ากินกัน
คือมันเป็นเทคนิคดับเผ็ดเขาไง
มันยังแข่งกันอยู่เหรอ
เราไม่ได้โกหก
ต้องขอขอบคุณนะครับร้านส้มตำ
น้องรีจอย
น้องรีจอยนะครับที่ให้เรามาได้แข่งกันเอง แต่ผมรู้สึกว่า นี่พอตำใช้พริกปลอมอะ
นี่
คือผมไม่รู้สึกว่ามัน
<laughs>
โอ้ย
มึงลองอีกไหม
ขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับขอบคุณครับไม่มีคนแพ้
บ ยังไม่มีใครกินน้ำนะครับ ใครกินน้ำ
เพราะว่าน้ำเดียวที่พวกเรากินก็คือ น้ำหม้อไฟ
คือพอเหอะลูก
ไม่มีใครกินน้ำเลย
ยังไงก็ฝากรายการ W
ก็ ครับ W
X
X Y ด้วยนะครับ
Y ของพวกเราด้วยนะครับ
ทาง Rookie Channel ทุกวันที่หนึ่ง
จะออนทุกๆวันที่ 1ถึงวันที่16เท่านั้น
อ๋อทุกวันที่1วันที่ 16วันหวยออก
EP หน้าจะเป็นอะไรก็ลองคอมเมนต์มาดูครับ
เขาตลก
ครับผม
เผื่อว่าเราจะไปแข่งกัน
ได้
สำหรับวันนี้
ยังไม่กินน้ำอีกเหรอ
ไม่มีคนแพ้
ยังไม่มี
ยอมไม่ได้
เขินไงเจออ่ะกินก่อนกิน
กินแล้วกินแล้ว
กินแล้วแพ้ดิ
โอ้ยสงสาร
และผู้ชนะก็เป็นผมนะครับ
อ้าว อ้าว อ้าวผมกับพ่อก็แพ้เลยดิ
แพ้แล้ว
สงสาร
อันนี้ยังไม่ปิดเหรอ
ยัง แต่ยังอ่านอยู่
ดีนะเมื่อกี้แค่เอาปากริมฝีปากโดนอ่ะ
นี่
มันโดนไปแล้ว
งั้นเรามาต่อกันดีกว่า
ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วลูก
อย่าหาว่าพี่สอนเลย รายการเนี้ย คือ มันจะเป็นอย่างนี้แหละ
ได้ผมแพ้ก็ได้
ประสบการณ์ที่ผ่านมาก็คือ
โอ้ย โอ้ยสงสารอ่ะ
เพื่อนเราอะกินน้ำตั้งแต่คำแรกแล้วอะ
ไม่ไหวเนาะแก
ฉันคงกินไม่ได้
แค่เข้าไปในร้านฉันก็อยากกินน้ำแล้วอ่ะไม่ต้องกินสักคำอ่ะ แกกินส้มตำได้พริกกี่เม็ด
ฉันไม่กินส้มตำ
เออลืมไปพี่ฝนไม่กินส้มตำ
ฉันจะสั่งแค่ไก่ย่างกับข้าวเหนียว
ยำกินไหม ยำกินได้ไหม
ฉันจะไม่กินหรอกในร้านเนี้ย ฉันจะสั่งแค่ไก่ย่างข้าวเหนียว
แล้วก็หมูย่าง โอเคเราคงกินได้แค่นั้นแหละอ่ะฉันน่ะเป็นคนกินส้มตำเผ็ดที่สุดได้อยู่ที่4 เม็ด4 เม็ดนี่คือเป็นฟืนเป็นไฟเลยนะ
เออ
ไม่ได้เลยแต่ถ้าปกติจะอยู่ที่1-2 เม็ด อันนี้คือกินแบบอร่อยแล้วก็มีความเผ็ดอยู่ด้วย
พริกอะไรขนาดนั้นอ่ะ
มันโจ๊ะโจ๊ะไอ้มึง
อย่าเล่า
แต่แล้วไปไหวคือร้านเนี้ยเขาก็ขึ้นชื่อเรื่องเผ็ด
อืม
มาก็คือมากินความเผ็ด
อืม
ของเขาอะไรอย่างเงี้ย
กินพริก
กินพริกไปกินพริกนั่นแหละแต่เขาว่าไก่ย่างอร่อยนะร้านเนี้ย
โอ้ อืม
แต่ว่าถ้ามีโอกาสก็คงไม่ไป <laughs> ไม่ไหวเพราะรู้สึกกินอะไรไม่ได้เลย
เออ แล้วเขาจะถ่ายยังไง
เขาจะถ่ายยังไง
เขาอาจจะต้องไปโรงพยาบาลนะ
อ๋อหมายถึงขับถ่ายใช่ไหม้
โอ
โอ้น้องกินไปเยอะมากห่วงนะห
อืม่
วงสุขภาพนะ
เออ
อย่างบางคนน่ะที่เขาชอบความเผ็ดเป็นชีวิตจิตใจเขาอาจจะรับมือ
อืม อืม
ร่างกายเขาอาจจะรับมือตรงนี้ได้
อืม กลัวร่างกายมันจะมีเอฟเฟกต์อะไรหรือเปล่าเออ
ข้างในอะเนาะ เป็นห่วงนะคะรักษาสุขภาพด้วยโอเคคลิปนี้ก็สนุกนะตลกด้วยนะคะไว้มีโอกาสเดี๋ยวเรามา
อืม
react เกี่ยวกับหยิ่นวอร์ใหม่เนาะ
ค่ะ
โอเคสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
เอ้
โอ้ยเผ็ดไม่ไหว
ย